สวัสดีครับ
สวัสดีครับละไมหรรษาพาซิ่ง
ละไมหรรษาพาซิ่ง
EP ไหนไม่รู้
ไปติดตามเบิ่งเอาเนี่ยยังอีพีไหน
เดี๋ยวจะว่ากัน
ครับ
ตอนนี้
อยู่ที่
ที่ทุ่งนามือปราบ
ทุ่งนาจอนนี่มือปราบ
วันนี้ก็เป็นไงไอ้เพิ่นต้อนรับโอ้
บรรยากาศ
โอ้บรรยากาศดี
ดีบรรยากาศดี
บรรยากาศดีแห้ง
บรรยากาศดีคนหลายคนหลาย
มื้อนี้มีได้ผ่านมาเล่นดนตรีทางนี้พอดีกันเลย
นะครับ แมน
สิน้ำใจอยากทุกคนในวง มามอบเขามายามเล่าคือเห็นทีมงานเล่าหลายคนก็เลย
มายาม
มอบเขา เหนียวสองสอบให้เพิ่นก็ <laughs> มันอาจสิเล็กน้อยแต่มันก็ มันดีใจเฮาตื่นตันทำว่าเฮาได้ซอยเพิ่นนะ
แมน พอดีมายามเพราะว่าเฮา
มายาม
มาใกล้ๆนะ
เล่นดนตรีอยู่พัทยาพัทยาเขาเกินไหมพัทยาสิริธร
พญาน้อย
พัทยาน้อย
พัทยาน้อยแล้วก็ ดีใจครับวันนี้ได้มาไอ้แล้วก็มานั่งมองกันเมื่อกี้เล่าไอ้เราก็สุดยอดครับ
ยินดีนะครับพวกเฮามีความสุขหลาย
คือว่าอาจจะมีแรปเพลงกันแน่นอนเราว่ากูบอกค่าตัว
ข้อแลบข้อแลบข้อแลบ
ข้อแรป
ข้อแลบ
พอแล้วเด้อพอแล้ว
featuring featuring featuring
พี่จะเรียกอ่ะพี่จะเรียกกันครับ คือเราบอกว่าเอ้ย ไอ้ซอยได้ไอ้บอกค่าตัวบาทแต่ผมต้องโอ้ยแบบผมดีใจมากครับไอ้ผมว่าผมไม่ได้มาเกาะกระแสนะ คือในใจคืออยากมา
คือบ่ได้มาก่อกระแสหรอก มาตามกระแสนะครับ
เพราะคือก็อยากซอยเล็กๆน้อย
ว่าคือว่ายังไงเขามีโอกาสได้มาเล่นดนตรีอยู่ที่เขื่อนสิรินธรแล้วเขาก็เลยถือโอกาสว่าห่วย
ๆมีโอกาสมา ครับผม
ไม่เยี่ยมยามเนาะ
มายามไอ้เจ้านี่นะแม่นบ่
เฮ้ยใกล้ มันบ่กิโลเนาะก็ขี่มาก็คือเขามากเพราะว่าให้ทีมงานเราเลี้ยงทีมงานบักหลายคนโอ้โซจวดครับคนผู้เดียวนี่ลูกน้องแม่งเป็นร้อย
เพราะว่าไอ้เจ้านี่เราคนใจดี
คือนับถือเราตรงนี้
เราคนใจดีเขาก็เลยอยากสิมีสิ่งเลงหน่อยมา
มา
ข่าวสารนี่ถือว่าเป็น
มันก็
เพราะว่าทุกคนมันดี
มันอาจสิบ่หลาย
น่าจะว่าหลายแต่มันเป็นเราอยู่คู่ไปทั้งใจ
มันอาจสิแต่ ผู้ไปทางใจเพราะว่า
เพราะคนอีสานด้วยกันซอยกัน
คือเขานี่ คือการอิ่มกินเราอิ่มกินยังก็อิ่ม
อิ่ มท้อง
อิ่มท้องแล้วก็
อิ่มใจมาทีหลัง
อิ่มใจมาทีหลังคืออาจจะเล็กน้อยแต่สองสอบเนี่ยอาจจะได้หลาย อาทิตย์อยู่นะ2 อาทิตย์
ว้ายเพราะว่าเหรอครับ
2 อาทิตย์
โอ้ยเขาก็สอบไปหลายอยู่แล้วแต่กูเนี่ยก็ได้เป็นปีคนเดียว
กินได้เกินเนาะ ซื้อเขากินได้มั้ยบางคนนี่ เหตุง่ายอย่างเทียบซื้อเขากินกับคิดฮอดบ้านนั่นแหละ ก็คือเฮาเลยมาเฮาพ่อมีมันบ่ได้ว่านักหนาสาหัสกับสำหรับว่าเขาหน่อยๆสอบสองสอบที่นี่
แมนเอามายามเอามาฝาก
เอามายามเอามาคือสิมามือเปล่ามันก็เฮ้ยเฮาอย่าไปหาเราอยู่แล้วเฮา
ล่ะมันก็บ่คือว่าล่ะคันสิถือเหล้าขาวมามันก็บ่
ใจน้อยแม่น มันก็บ่แม่นเฮาก็ว่าวงเราไม่สานี่ก็สิมีวงดีอยู่ บ่แม่นว่าสิกินเราอย่างเดียวบ่แม่นว่าสิ
โทษไปจวดอยู่เลยล่ะ
โอเคครับ
เอาชนะเดี๋ยวผมจะพาให้ทุกคนตัดคลิปไปเบิ่งสอนอยู่เขานั่งเบากันนะไปจะดีเบิ่งกันนะ3 2 1ตัดคลิปไปเบิ่งครับไป
ไป
สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องละไมหรรษาที่เคารพรักเขามาแล้วพวกสูจะเรื่องกด subscribe กดติดตาม กดแชร์กดหยังอะไรใบบักกูดบักนาวกดตะไคร้บักฮุง มื้อนี้น้องนุ่งมายาม โอ้บอกตรงๆครับ มาเมื่อหันน้องมันมาถักผมกำลังวิ่งนอนหัวได้ตื่น ตกใจบ่ได้ตกใจเลยยังเลยตกใจความมีน้ำใจของน้องๆพวกนี้ น้องล่ะ FC หลายๆคนที่เขามาเมืองไอ้จอนนี่โคยเสียกนะครับเนาะไอ้จอนนี่มือปราบครับน้ำใจของน้องกลุ่มนี้ไอ้จอนนี่ประทับใจบ่ลืมซื้อข้าวสารมาฝากไอ้จอนนี่บ่ได้มาฝากอ้ายได้เอามาฝากน้องนุ่งที่ตกทุกข์ในยากที่มาอยู่กับไอ้จอนนี่พวกมาแต่ไสอีกนะครับไอ้ดีใจหลายก็เลยย่างมานั่งเศร้ามีแห้งอยู่กับน้องนุ่งมื้อแรกเลยครับว่าน้องนุ่งมาทำการแสดงอยู่เขื่อนสิรินธรบ้านเกิดเมืองนอนของไอ้จอนนี่ก็ดีใจครับมีโอกาสได้ collab กันแน่นอนได้แจมกันแน่นอนระหว่างจอนนี่มิวสิกกับทีมงานละไมเราบ่ว่ารูปแบบใดรูปแบบหนึ่งบ่แน่ไอ้จอนนี่อาจสิไป featuring ให้จักเพลงก็ได้ จวดพี่น้องจวด นะครับครับยินดีต้อนรับนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้สำหรับFC ของละไมนะครับเนาะหรรษานะครับน้องนุ่งจากจังหวัดมหาสารคามจริงๆแล้วไอ้จอนี่เป็นคน สายเลือดสารคามเลย
อ๋อบ่ครับ
พ่อไอ้เป็นคนสารคามแม่ไอ้ เป็นคนพิบูลพ่อไอ้เพิ่นจบโรงเรียนตำรวจเพิ่นมาบรรจุครั้งแรกอยู่อำเภอนี้เพิ่นก็มาเซิร์งแม่ไอ้ ก็เลยได้อ้ายเกิดมา
แม่
ย้อนว่าเกิดมาเป็นยังไงคือเป็นคนบางมวลเพิ่นเซิ่งกันมื้อวันศีล แล้วก็มื้อนั้นอยู่หน้าฮ้านหมอลำไอ้ก็เลยมักมวน ครับกับหักแพงกันครับผู้บนสารคามบ้านพี่เมืองนองสารคามน้ำบ่ต้องพุทธมณฑลอีสานถิ่นฐานอารยธรรมผ้าไหมลำเลอค่าตักกศิลานคร นี่ไอ้จอนนี่เคยไปเรียนอยู่ว่าปีปทุมเลย เชื่อไหมครับ FC จอนนี่วาปีปทุมเนี่ยแทบจะ 8-90% พวกที่ใช้โซเชียล บางคนบอกว่าในว่าจอนนี่เคยเรียนอยู่ว่าปี สักมือนึง ไอ้จอนนี่สิเอากิจกรรมดีๆกับว่าปีปทุมกูสิเอาละไมหรรษากับกูนี่ล่ะไปแจมให้เด็กหน่อยโรงเรียนเก่ากูเบิ่งไปเลี้ยงเขากลางวัน ไปเล่นดนตรี
มากมาก
มวนๆให้เด็กหน่อยเบิ่งเดี๋ยวเอาจอนนี่มือปราบกับละไมหรรษาเนี่ยเดี๋ยวไอ้จอนนี่สิติดต่อทีมงานละไมหรรษาไปน้องลามาร่วมกิจกรรมกุศลมวนๆน้ำกันเนาะน้องลาเนาะ
มากมากแบบนี้ครับ
อยู่ว่าปีปทุมหรือโรงเรียนในอำเภอเมืองสารคามจากโรงเรียนก็ได้นะครับตอบแทนแผ่นดินที่ผมเคยไป ศึกษาอยู่ไปเรียนสมัยตอนนั้นไอ้ไปเรียนป.3 ฮอดป.6 มันก็เลยเป็นรุ่นแฟนฉันมันก็จำยังไม่ค่อยได้ รุ่นเล็กน้อยนะจำยังไม่ค่อยได้พอตอนนั้นมีครั้งหนึ่งที่พ่ออ้ายนี่ย้ายไปบรรจุ หรือย้ายกลับบ้าน เพิ่นก็เลยหอบลูกหอบเมียไปอยู่หันไปอยู่3 ปีแต่ตอนสมัยประถมก็เลยจำยังไม่ค่อยได้เพราะว่ามันเป็นยังดอกที่จำยังไม่ได้เพราะว่าเสื่องแต่น้อย มันเลยบ่ลืม
เบอร์ว่าสีแต่หน่อย
สีแต่น้อยตัวนี้
ไปหาเงินแต่สีแต่หน่อยนี่
สีน้อย ครับดีใจที่น้องนุ่งน้องลามาเที่ยวมายามนะครับเนาะไอ้จอนนี่ก็สิเขาไปกด Subscribe กดติดตามนะครับ พี่น้อง FC จอนนี่มือปราบนะครับเด้อฝากติดตามผลงานน้องไส้ผมในเด้อละไมหรรษาทีมงานนี่ครับน่ารักโอ้ผมบอกเลย ผมประทับใจอีหลีบ่อยากเว้าหลายดอก เว้าหลายมันเจ็บคอนะ สุดท้ายนี่กุศลที่ไอ้เจ้านี่สร้างนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอุบลราชธานีขอให้วงละไมหรรษาทีมงานละไมหรรษาตลอดจน FC ละไมหรรษาและทุกท่านที่เขารับชมคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยตลอดไปจากใจจอนนี่มือปราบครับสวัสดีครับ จวด
มากับลูกพี่มานี่
มา
มาไป
มันจะแข็งบัต
จะบอกว่านี่ เอาว่าเอา ผมเป็น
3 2 1
Action สวัสดีครับโต้งขาลอกครับผม
นี่ ฝากช่องอะไรไหมครับ
มือนี้กะ โต้ง มาฝากช่องนะ ช่อง YouTube ของโต้ง ชื่อช่องโต้งขาล็อกครับ
โต้งขาล็อก
ครับผมโต้งขาล็อกจอนนี่มือปราบครับ
โอเคครับพิมพ์ไปใน YouTube เจอเลย
ครับผม Facebook กะ ล็อกโต้งครับ ภาษาอังกฤษ CROCKTONG ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
มาลูก มา ถ่ายรูปมาทำใจมาทำนี่ไหม เขามานั่งขาเลยเขาจนกินเราจน
มานี่มานี่ มึงมันหลังจานมาหนีเลยเนาะมึงแหละแต่แค่ยังนี่นี่แหละเฮ้ย ได้ละป้าถึงเราไม่คุยขนาด ขอบแต่กูเร็วๆมึงนี่ จาน